ป้ามาจัดการเลยป้าป้าน่ะ
มาม่าช่วยก้มนานไม่ได้มามาปวดแผลแล้ว
เออ นี่ ป้าจัดเลย
เออแล้วทำมาเดี๋ยวทำมาเออสิได้ไหม
เออ
ให้คอยเฮ็ดน้ำ
ป้าป้าจัดการเลย
เออ
อืม
นั่นไง
เออมานะไม่เจ็บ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 เออมานะใช่แหละ
อื ม
นี่แหละแขนที่ใส่ที่ใส่
นี่อ่ะดึงมาอีกดึงมา
ดึงข้างหลังออกลงมาอีก
แต่ว่าก็ต้องใส่แพมเพิร์สอยู่ดีนะลูกเดินทางนะคะ
ดึงให้หน่อย
ใส่ใส่แพมเพิร์สเดินทางใส่เลย
ใส่แพมเพิร์สเดินทางนะคะ
ง่ายอยู่เด้อพี่มอส
อือฮึครับ
เรียกง่ายก็ได้
เนี่ยจะเจ็บจ้ำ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 นี่เพราะว่าน่าจะเป็นแบบรอยแพมเพิร์ส
อือฮึ แล้วเธอเอาแขนมา แล้วเธอแขนมาใส่เลย ทำไมข้างนี้มันใส่ไม่ได้หึเธอขา
ใส่ได้เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ลงมา ค่อยๆไล่ลงมา
เดี๋ยวโมโหนะเนี่ย เดี๋ยวโมโหนะเนี่ย
สบายตัวเลย
ไม่เป็นไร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 
<laughs> ดู ดูนางฟังเออ
สบายตัวเลย
สบายตัวด้วยนาง
สบายตัวค่ะสบายตัว
เออ นางฟัง
เธอสบายตัว
นี่ไงคะ
อืมผ้ามันเปียกแล้วค่ะ
อุ้ย
เอาออกไหมผ้ามันเปียก
เดี๋ยว
ใส่ก่อน ใส่ให้นางก่อน มัดก่อนพี่มอส
ใส่เสื้อให้เสร็จใส่เสื้อให้เสร็จแล้วจะได้ยกทีเดียว
ใส่เสื้อให้เสร็จก่อน เออ
อืมทำไมตัวมันใหญ่จังเสื้อเนี่ย
ไม่ใช่ มันมีข้างในไงพี่มอส
นะ
<laughs>
<laughs> มันมีข้างในไงพี่มอส บอกป้าเฉียว ป้ารู้เรื่องเลยนี่
อืม
เออ
เป็นหูกระต่ายมา
สีหยดรอคอยนะอ่า
อันนี้อันนี้สายบน
แล้วก็มาทางนี้ อืม
อืมดาผมไม่ถูกอีกแล้ว
อืม
ต้องใส่สายบนื
อ ม
เธอต้องมือพันกันแล้วนะ
เออ คอยปวดเยอะ
อืม
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวถ้าค่อยเป็น ไม่ใช่ว่าเราจะนั่นเนาะ
นะ
นานใส่เพิดเลยป้า ใส่เพิดเลย
อื้ออื้อมาแล้วเหรอเช็ดตูดก่อนอื้อมา
อื้ออื้ออื้อ
อื้อมาแล้วเนี่ย อื้อให้นางอื้อก่อน
เอ้ยก็สบายตัวแล้วค่ะอื้ออื้อ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคุณ
หนูเช็ดตายัง
คุณน่ะคุณน่ะ ล้างแล้วนะ
อุ้ยอันนี้อันนี้เช็ดตาไม่ได้ค่ะ
ล้างแล้วนะ
ล้างหน้าแล้ว
น้องล้างแล้ว ไม่ร้องล้างแล้วค่ะอุ้ย
เช็ดตายังเช็ดตาเพื่อนอย่างนี้ยัง
ล้างหน้าแล้วค่ะ
อุ้ย เหมือนกับเห็นเนาะมันนะ เนอะฟังดิ
คุณยายกุ้งล้างหน้าให้หนูแล้วค่ะไม่ต้องเช็ดตาก็ได
ล้างแล้วเราเช็ดจิบึเลย เช็ดอื้อ้คือเลย เช็ดอื้อเลย
เช็ดอื้อใส่เพื่อนเลย
ล้างแล้วเราล้างหน้าแล้วไม่ต้องนี
เออเสร็จหรือยั่ ง
อืม
อื้ออีกไหมเนี่ยลูก
เพื่อนเพื่อน
เอาเอามาไม่ใช่หมด
ไม่
นี่ไง
อืม
เตรียมใส่ตะกร้าไปด้วย
เตรียมแล้วครับในกระเป๋า มันนี่แหละ
เก่งจังเลย
เพื่อนมันคันมั้ง
ไม่ไม่ถ้ามันแพ้มันจะเป็นตุ่มเหมือนนั่นตัวอันนี้มันอะไรกัดไม่รู้เนี่ย
อะไรกัน
มันไม่ใช่แพ้ได้นี่นอเต็งมาดู
มันมดกัดติ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่แพ้นะพี่มอสมันเป็นเหมือนอะไรกัดนางนะนี่
เหรอ อืมอืม ตัวอะไรกันเนาะบัดเนี่ย
เนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นแพ้ แพ้มันจะเป็นผื่น
มันเป็นคือหยังกัดบ่นั่น
อะไรกัดไม่รู้แต่มันไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม แล้วก็หายแล้ว
เย็นเท้า
อืม
หนูเย็นเท้าเท้าหนูเขียวแล้ว
ขนาดตัวลายลาย
หนูหนาวแล้ว
ตัวลาย
อ่ะยกตูด
เสร็จยัง
เสร็จแล้วยกตูดออก
เสร็จแล้วยกตูดขึ้น
อืม เอาผ้าออกด้วย
อืม
เพื่อวางใส่
มดมันกัด
ถึงปะเนี่ย
ชมพู่เจ็บขาเอยเจ็บท้องมันแบบนี้ เมื่อเวลาท่านเราพับตัวนี้ลงมันจะได้ไม่ขูดน้อง
อืม ก็ว่าอยู่สมพอให้
ใช่มันจะมันจะค่อยพับมันค่อยไม่ขูด
อืม อืม
ตัวนี้มันจะไม่ขูดขาน้องไงถ้าเราพับ
อืมอืมสมพอเราถีบออกผมพับบ่ถือเบอร์สองค่ะ
พับตัวไหนนะ
วางเบอร์สองอืม
อืม ให้ไปซับ
อืมไหม
นี่ เท้า แล้วก็พับตัวนี้ลงมันจะไม่ขูด
อ๋อมันพับได้
พับ ใช่
นะครับ
ฉัน
ต้องพับ
ผม
ไม่รู้
ไม่พับมันก็ขูดแซ่ มันก็ขูดหนูสิคะใส่แพ้ ใส่เพื่อนแล้วก็กางเกงมาใส่เลย ปวด โอ้ยไอ้
ทางไหนไปทางไหนเนาะมันเนี่ย
ได้
เก่งจังเลยอ่ะ
อันนี้ตูด
ว่าต้องกู้กู้ขา
โอ้ ย ใส่ทีละขาเนี่ย
กู้ขาขึ้นเออ
เออ
อ่า
กู้ไหม
ได้ค่ะ
เออ ป๊าป๊าก็จะจับยัดเลยเนาะ
อืม
อามินบอกว่า กู้ขา
เบิ่งประดา
ส่งขึ้นก่อนแล้วจังค่อยเอาเขา
เออ
อามินไปล้างมือมาแล้วเด้อนี่
พร้อมจะอุ้มแล้วนะ
ไปแล้วนะเขาจะไปเที่ยวแล้วนะ
เดี๋ยวมิ้นแต่มาอุ้มก่อน
เขาจะไปแอวแล้วนะ
เป็นแต่งเป็นพาไปเที่ยวใส่
อืม จะไปบ้าน ยาย จะไปบ้านยายแล้วนะ
พอ
เราคือใส่แมสว่ะ
อืม
เอ้า เบบี
เบบี
เข้าไปข้างนอกมา
อ่า
พอไปพุ่น
มันจ้า
โทษเด้อล่ะเด้
เหน็บในเลยเหรอลูก
อ
ใช่นี่นั่นเลย
เออ bless you
นั่นแหละนั่นแหละ
ลายมือให้
อืมนั่นละ
เออ bless you.
กางเกงใหญ่กับคน